สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองนะคะสำหรับวันนี้นะลูกนะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของเรารักลำทับนะคะ ซึ่งหน่วยเรารักลำทับนี้ที่คุณครูได้จัดทำขึ้นเป็นแผนการจัดประสบการณ์หน่วยหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่หกนะคะ ท้องถิ่นของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเรื่องนะคะ เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เรื่องที่หนึ่งประวัตินะคะของพระเศวต เรื่องที่สองรูปร่างลักษณะของพระเศวต เรื่องที่สามนะคะ พิธีคล้องช้าง เรื่องที่สี่ความสำคัญของพระเศวต และเรื่องที่ห้านะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวต เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ ไปรู้กันเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงช้าง
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องที่หนึ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้กันนั้นก็คือเรื่องของประวัติของพระเศวตค่ะ พระเศวตอดุลยเดชพาหนนะคะ เป็นช้างพลายเผือกโทเกิดในป่าเขตจังหวัดกระบี่เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะคะ ถูกคล้องได้ที่บ้านหนองจูด ตำบลอินุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยนายแปลกฟุ้งเฟื่องและนายปลื้มสุทธิเกิด เป็นลูกช้างติดแม่นะคะ อยู่ในโขลงช้างป่า พร้อมกับช้างอื่นๆอีกห้าเชือก นั่นก็คือพังสาคร พลายทอง พังเพียร พังวิไล และพังน้อยค่ะ เรื่องที่สองนั่นก็คือรูปร่างลักษณะของพระเศวตค่ะสำหรับรูปร่างลักษณะของช้างที่เด็กๆรู้จักนะคะ นั่นก็คือมีขาสี่ขา มีงวง มีงา มีใบหูใหญ่ มีจมูกปากตานะคะ และพระเศวตนั้นก็มีลักษณะรูปร่างตามตำราพระคชศาสตร์กำหนดลักษณะสำคัญ เจ็ดประการของช้างมงคลไว้ว่า จะต้องประกอบด้วย หนึ่ง ตาขาว สอง เพดานปากขาว สาม เล็บขาว สี่ ขนขาว ห้า พื้นหนังขาวหรือสีอ่อนๆออกแดงคล้ายหม้อใหม่ หก ขนหางขาว เจ็ด อันโกดขาวหรือสีคล้ายหม้อใหม่ ช้างที่มีลักษณะครบถ้วนเรียกว่าช้างสำคัญ ส่วนช้างที่มีลักษณะมงคลไม่ครบเรียกว่าช้างประหลาดหรือช้างสีประหลาดนะคะ การคล้องช้างเกิดขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการจับช้างป่ามาใช้งาน ซึ่งจะนำมาใช้ทั้งในยามปกติทั่วไปและในยามศึกสงคราม เพราะช้างเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงสามารถบุกป่าฝ่าดงไปได้ทุกที่ ในอำเภอลำทับนะคะ ก็ได้มีการจัดงานเลิฟลำทับรำลึกพระเศวตนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระเศวตและรำลึกถึงความสำคัญของพระเศวตซึ่งเป็นช้างคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งคล้องได้ที่อำเภอลำทับของเรา มีการทำพิธีรำบวงสรวงโดยนางรำกว่า ห้าร้อย คน มีการคล้องช้างตามแบบโบราณโดยใช้ช้างจริงเจ็ดเชือก และวิถีชีวิตของชาวอำเภอลำทับในอดีตนะคะ มีการแสดงแสงสีเสียงประชาชน สื่อมวลชน และผู้สนใจเข้าร่วมชมงาน และร่วมอุทิศส่วนกุศลให้กับพระเศวตนะคะ เป็นจำนวนมากเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาอำเภอลำทับนะคะ จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นก็จะจัดขึ้นในวันลอยกระทงนะคะ เพื่อเป็นการรำลึกให้เด็กๆ และก็เยาวชนรุ่นหลังนะคะ ได้มีความภาคภูมิใจนะคะ ว่าเรานั้นได้อยู่ในอำเภอลำทับของเราที่ที่มีพระเศวตอยู่นะคะ หลังจากที่พระเศวตนะคะ ซึ่งมีชื่อเดิมว่าพลายแก้วนั้นนะคะ ถูกคล้องได้แล้วนะคะ พระราชวังเมืองปุยคชาชีวะ ก็ได้ตรวจสอบคชลักษณ์แล้วพบว่าเป็นช้างสำคัญ จึงนำมาเลี้ยงไว้ที่สวนสัตว์ดุสิตนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อย ต่อมาพลตรีบัญญัติเทพหัสดิน ณ อยุธยา ประธานองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง เพื่อประกอบพิธีขึ้นระวางเป็นช้าง และในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดพระราชพิธีสมโภชขึ้นระหว่างช้างเผือกประจำรัชกาล ณ โรงช้างต้นพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสอง หลังจากสมโภชขึ้นระวางแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ เลี้ยงไว้ที่สวนสัตว์ดุสิตเป็นการชั่วคราว และได้ย้ายไปอยู่ที่โรงช้างต้นในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันนะคะ พระเศวตอดุลยเดชพาหนนะคะ ได้ล้มลงแล้ว เมื่อวันที่ สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงช้างต้น พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อำเภอลำทับนะคะ ก็ได้มีการสร้างอุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีประวัติและเรื่องราวความเป็นมาของพระเศวตซึ่งเป็นพญาช้างเผือกนะคะ ประจำรัชกาลของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อให้เด็กได้รู้ถึงเรื่องราวความเป็นมา และให้เด็กได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เป็นอย่างมากด้วยนะคะ จากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้กันไปแล้วเอาเด็กๆรู้จักหรือยังคะลูกว่าพระเศวตอดุลยเดชพาหนนั้นนะคะ เป็นอะไรลูก เป็นช้างใช่ไหมคะ คู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอลำทับทุกคนเลยนะลูกนะ ที่ได้อยู่ในท้องที่ที่มีพระเศวตนั้นอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์และก็สืบสานนะคะ ประวัติความเป็นมาคุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รักในท้องถิ่นของตนเอง คุณครูก็เลยได้จัดกิจกรรมหน่วยนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ